อ้าวการเป็นไงมาไม่บอกไม่กล่าวกันเลย
ก็ผมเห็นพี่ลง Facebook ว่าพี่หมูเขาท้อง ก็เลยมาแสดงความยินดีด้วยครับ
โอ้โหขอบใจนะน้อง
กดตัวก่อนนะ
คนแพ้ท้องก็งี้แหละ
<laughs> เข้าใจได้พี่ว่าแต่พี่อะแพ้ไหม
เออ แพ้อะไรวะ
เอาก็โบราณเขาบอกว่าผู้ชายที่รักเมียมากๆเนี่ยส่วนใหญ่จะแพ้ท้องแทนเมีย
จริงอะ
จริง
ยังไงวะ
มันก็อาการเหมือนคนท้องทั่วไปนี่แหละแต่ผู้ชายอ่ะจะแพ้แทนผู้หญิง
มีงี้ด้วยเหรอ
มีดิพี่ก็พ่อผมเนี่ยแพ้ท้องแทนแม่
เออแปลกดีว่ะ <laughs> เป็นไงบ้างนั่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 ง งั้น เดี๋ยวผมไปเอาผลไม้ไม้กินแก้เวียนหัวนะ
แพ้เหรอ
มาแล้วมาแล้ว ส้มมาแล้ว
กลิ่นเลยพี่กรณ์เหม็นน่ะ
เอ้าก็ผลไม้ไง
อู้ส้มเน่าหรือเปล่าเดี๋ยวพี่เหม็นขนาดนี้
ก็ไม่นะเมื่อเช้าพี่ยังกินอยู่เลย
เหม็นยิ่งกับหนูตายเลยอะ
มันไม่สบายหรือเปล่าวะเนี่ย
แล้วมันจะเน่าจริงๆหรือเปล่าพี่เมื่อเช้าฉันก็เหม็นเหมือนกันนะ
ไม่นะก็ปกติดีฉันก็กินอยู่
ฉันดูมันสิ ไม่เหม็นแล้วแล้วทำไมเมื่อเช้าฉันเหม็นแทบอ้วกเลย
อืม เฮ้ย
พี่กรณ์มันยังเหม็นอยู่เลยพี่
แกเป็นอะไรวะกันเนี่ย ไม่สบายหรือเปล่า อาการแกเนี่ยเหมือนคนแพ้ท้องเลยว่ะ หรือว่า เมียแกท้องรีบไปตรวจเลยนะเว้ยเผื่อท้องพร้อมเมียพี่ <laughs> งั้นเอาไปทิ้งก็ได้
ตัวเอง แพ้แทนเขาเหรอ
ครับ
น่าสงสาร